สวัสดีค่ะ พบกับครัวบุญมาอีกแล้วค่ะวันนี้ พบกับครัวบุญมาอีกแล้วเด้อค่ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูยำมะเขือเผาจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิเอามะเขือไปเผาเด้อจ้ะ มะเขือแม่ครัวไปล้างมาเรียบร้อย บางคนก็อาจสิเอาแบบไม้จิ้มฟันแทงให้มันมีรูก่อนไปย่างก็ได้เด้อจ้ะ แต่แม่ครัวอยากได้น้ำในบักเขือฉ่ำๆจักหน่อยก็เลยบ่แทง เดี๋ยวเฮาเอาไปย่างกันเลยจ้า จ้า เฮาก็เอาบักเขือมาเผา สิเอิ้นว่าย่างก็ได้เผาก็ได้เด้อจ้า เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดไฟแฮงนิดนึง เพราะว่าบักเขือมันสิมีความหอมนะจ้ะ มีความหอมเนาะ ของแบบกลิ่นไฟจั่งซี้จ้ะ เดี๋ยวเฮาสิเผาบักเขือจ้า ทุกคน บักเขือเผาของเฮากับเผาใกล้ได้แล้วเด้อจ้ะ ใกล้ได้เอาไปลอกแล้ว ขอบอกเลยว่ากลิ่นบักเขือเผาหอมหอมจ้ะทุกคน บักเขือยาวเผาเฮาก็แล้วแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาสิถิ่มไว้ให้เย็น ระหว่างที่เฮาถิ่มไว้บักเขือยาวเย็นแล้ว เฮาจั่งสิมาลอกออกนี่จ้า เฮาสิไปต้มไข่ต้มเนาะจ้า ไปต้มไข่เป็ด ยำบักเขือยาวมันต้องกินคู่กับไข่เป็ดจ้า จ้า เฮาก็เอาไข่เป็ดลงไปต้มเลยจ้า ก็เติมเกลือลงไปนิดนึง เฮาสิต้มไข่เป็ด นับจากที่น้ำเดือดได้จ้า ไป 6 นาที นี่จ้า 6 นาทีแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งไข่เป็ดเฮา หลังจากเฮาจับเวลาได้ 6 นาทีแล้ว ปิดแก๊สเลยจ้า ปิดแก๊สแล้วก็ช้อนก็ขึ้นมา ช้อนขึ้นมาเลยจ้า อันนี้ก็มาน็อกในน้ำเย็นเลย นี่จ้ะ แล้วก็มาใส่น้ำเย็นไว้เลย เดี๋ยวมาเบิ่งกันจ้า มันสิเป็นยางบักตูมบ่ เดี๋ยวเฮาสิมาผ่าไข่เป็ดเบิ่งจ้า ว่าเฮาต้มไปแล้วมันสิเป็นยางบักตูมบ่ แม่ครัวสิจับเวลาผิดนิดนึง นี่ โอ้ เป็นอีหลีจ้าเนี่ย ยางบักตูมเลยนะจ้าเนี่ย ข้างในยังทันได้สุกจ้า จับเวลาอีก 6 นาทีจ้า คันไผอยากได้เยิ้มกว่านี้ จับอีก 5 นาที แล้วก็น็อกน้ำเย็นเลยเด้อจ้า ไข่แดงก็สิเยิ้มจั่งซี้จ้า นี่สิเป็นเหนียวๆ เยิ้มๆ จั่งซี้ เฮาก็สิเอาไปกินกับยำบักเขือจ้า จ้า หลังจากที่เฮาถิ่มไว้มันเย็นแล้ว เฮาไปต้มไข่เป็ดแล้วจ้า บัดนี้เฮาสิมาลอกบักเขือยาวเลยจ้า นี่จ้า เฮาก็สิลอก ค่อยๆ ลอกออกไปจ้า มันเป็นงานละเอียดนิดนึง แต่ขอบอกเลยจ้า บักเขือยาวอย่างหอมหอม ลอกแล้วซั้นเฮาสิเอาไปล้างนำก็ได้จ้า ล้างออก แต่บ่อยากล้างออกเราก็เฮ็ดให้ละเอียดเลย หอม หอมคักหอมแน่จ้ะบักเขือยาวย่างนี่ หอมคัก ลอกง่ายอยู่เด้จ้ะลอกง่ายง่าย แล้วก็ลอกอันดำๆออกเบิดเลยจ้ะเปลือกมันน่ะ นี่ลอกแล้วก็สิได้จั่งซี้จ้า บักเขือยาวนี่กินดิบก็ได้เด้อจ้า บางคนสิคิดว่ามันบ่เคยกินดิบมันเอาไปผัดอย่างเดียว บ่เด้อจ้ากินดิบได้เพราะว่าบักเขือยาวนี่หวาน กินดิบก็กินได้ทุกอย่างเลยจ้ากินกับตำบักหุ่งกินกับหยังก็ได้ กินได้ทุกอย่าง แล้วเราก็สิลอกไปเรื่อยๆจั่งซี้นะจ้า นี่จ้าบักเขือยาวเราก็ลอกแล้วแล้วเดี๋ยวเราสิไปหั่นนะจ้าสิบ่ถ่ายตอนหั่นให้เบิ่งดอกเดี๋ยวสิไปเฮ็ดน้ำยำกันเลยจ้า ว่าเราสิยำใส่หยังแหน่จ้า จ้าพอเราตั้งน้ำให้เดือดใส่น้ำไปหน่อยนึงแล้วจ้าเราก็เอาหมูลงไปรวน หมูลงไปรวนให้สุกเลยจ้า พอเรารวนหมูสุกแล้วจ้าเติมกุ้งแห้งลงไปเลยจ้ากุ้งแห้งนี่แม่ครัวเอาไปแช่น้ำมาแล้วเลยจ้าเราเอาไปรวนนำกันเลย กุ้งจะได้สุกนำเนาะจ้า เอากุ้งไปรวนนำกันเลย รวนให้กุ้งสุกนำกันเลยจ้า เสร็จแล้วจ้าเติมหมกพริกลงไป นี่จ้า เติมหมกพริกลงไปเลยจ้า เติมน้ำตาลลงไป เดี๋ยวแต่เราสิเอามักอันนี้ปานใด เติมน้ำปลาลงไปจ้า บีบบักนาวจ้าบัดนี้ ใส่บักนาว เฮ็ดคือน้ำยำทั่วไปล่ะจ้า แต่ควรสิใส่3-4ก่อนเนาะ จ้า แล้วจ้าเติมต้นหอมผักชีลงไปเลย คนให้เข้ากันจ้าบัดนี้ นี่ เดี๋ยวเราสิเอาไปราดบักเขือยาวเราจ้า จ้าน้ำยำเราแล้วแล้วนะจ้าเราก็มาราดเทิงบักเขือยาวเราเลย นี่จ้า รับรองความแซ่บ แล้วล่ะเด้อจ้า นี่คือหน้าตาของยำบักเขือยาวของเฮาจ้า เอาบักเขือยาวไปเผาแล้วก็มายำเนาะจ้า กินกับไข่ต้มยางมะตูมแล้วจากครัวบุญมาจ้า แถมท้ายคือเก่าจ้า กับข้าวครัวบุญมามื้อนี้เด้อจ้า ก็สิมีผัดกะเพราปลาหมึก น้องฟ้าใสสั่งมาเด้อจ้า อันนี้เป็นเกาเหลาหมูตุ๋นจ้า มื้อวานแม่ครัวเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋น มันเหลือ มื้อนี้ก็เลยกลายมาเป็นเกาเหลาหมูตุ๋นจ้า อันนี้ก็ยำมะเขือยาวของเฮาล่ะจ้า ขอทุกคนทานข้าวให้แซ่บๆ ด้วยจ้า ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า